วันนี้นะครับเราอยู่ที่หนองน้ำนะครับอำเภอพลับพลาชัยนะครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับมาดู การเล่นโคลนนะครับ ของทีมงานทวีกิจนะครับ เสียงลั่นๆครับเดี๋ยวเราไปดู ร็อกกี้นะครับร็อกกี้ อ๋อทำทางครับทำทาง นะครับ ดูครับ ดินแข็งนะครับแต่ว่าทางมันลื่นนะครับเพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะครับพี่น้อง นี่ครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะบันเทิงสักนิดหนึ่งนะครับ นะ ตอนนี้นะ เสร็จไปแล้ว2ล็อกนะครับเหลืออีก2ล็อกนะครับ ก็ถ้าเสร็จล็อก อีก2ล็อกนี้ก็จะเบิกเงินเรียกว่าเบิกเงิน ล็อตแรก นะครับ แล้วก็ยังมีอีก4ล็อกนะครับฝั่งนี้นะครับที่มีน้ำ นะ ก็ตอนนี้ก็กำลัง ทำทางกันอยู่นะครับ ดูสภาพอากาศน่าจะมาอีกนะฝนของเรา นะครับ นี่ครับ โกเบนะครับตัวใหม่นะครับรุ่น11เพิ่งออกมาได้ไม่กี่เดือนนี่เอง เห็นหน้ากระจกนะเขาเขียนว่าทวีกิจนะครับน่าจะของทีมงานทวีกิจนะครับ ตัวนั้น เกรดเดอร์นะครับเกรดเดอร์รอเลย ทำทางนะครับแล้วก็รถไถอีกคันหนึ่ง นะ มาดูเดก้านี่ ลั่นๆเหมือนกัน แต่ละคันมีแต่ สวยๆ ท่อลั่นๆทั้งนั้นเลย ทีมงาน สานีนะครับก็จอดไปแล้วเสร็จแล้ว เสร็จไปล็อกหนึ่งนะครับ ตัวนี้เพิ่งมาลง ได้ ไม่กี่วันเอง แต่ว่ารถใหญ่ที่ยังมีแมคโคร2คันนะ อีกตัวหนึ่งอยู่นั่น ยี่ห้ออะไรนะซันเวิร์ด อะไรนี่แหละ อ่านไม่ค่อยออกเหมือนกัน ทางลื่นๆท่อลั่นๆนะ เงียบจัด นี่ก็ ทีมงานเสียพงนะครับเพิ่งเสร็จเมื่อวานนะครับ ก็นี่ก็ทวีกิจ <coughs> งานขุดลอกหนองน้ำนะครับตัวนี้ เป็นการทอยดินเทคันนะ ก็ มีอยู่4ทีมงานนะครับที่มาลง นะ จดคิวกันเลย เราคิวเทดินทำทาง อ้าวลื่นครับพี่น้อง เสียงลั่นมากเลย โอ้โห ฮีโน่ยางเก้าครับ น่าจะออกใหม่นั่นน่ะ ฟิล์มยังไม่ติดเลย อ้าวติดหรือเปล่านั่นน่ะ มองไม่เห็นเลยกล้องเรา ท้อนแสงมากเลย ก็ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับสำราญดี channel นะครับเราก็จะมีเรียกว่ากิจกรรมนะครับของส.สำราญดีแล้วก็ กิจกรรมของผมนะครับก็การวิ่งดินการ ทอยดินอะไรนะครับก็ ติชมเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอยากให้เราไปถ่าย ทำนะครับอะไรนะครับถ้ามีเวลานะครับก็จะไปถ่ายทำให้ดูให้ฟังให้ชมกัน นะครับ ก็จะมีเรื่องราวของ เกษตรด้วยนะครับเข้ามาเพราะว่าผมส.สำราญดีของเรานะครับมีเรียกว่าธุรกิจนะครับ ที่หลากหลายนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องรถดำนะครับต้องการดินนะครับ หินกรวดหินทรายอะไรนะครับก็ติดต่อมาทางเราได้นะครับทักแชทมานะครับที่เพจส.สำราญดีนะครับหรือว่า ทักมา คอมเมนต์มานะครับที่ YouTube นะครับสำราญดี channel นะครับ
ฟัง FC
FC ครับ FC เรานะครับพี่จอยวัดหลันนะครับ ใครไม่สนุกสนุกคนเดียวใช่ไหม
FC
<laughs> FC อ่ะ นี่นะครับ FC ของเรานะครับตัวจริงแฟนพันธุ์แท้นะครับ
ขอบคุณ อุ้ยมันเงิน
เฮ้ยปุ๋ยต้นทิพย์สินะครับเราจัดจำหน่ายนะครับเป็นตัวแทนนะครับจัดจำหน่ายด้วยนะครับปุ๋ยต้นทิพย์นะครับ
FC
ในเขตอำเภอปราสาทนะครับก็ติดต่อนะครับครอบครัวนะครับส.สำราญดีได้เลยนะครับถ้าสนใจปุ๋ยนะ
ครับ อุ้ย
แล้วก็มีเรียกว่าธุรกิจอีกห้องเช่าเราก็มีนะครับ
มีอะไรด้วย
มีอะไรด้วยอ๋อฟาร์มไก่เราก็มีนะครับโคกหนองนาตัวนี้เรากำลังเลี้ยงปลาอยู่นะครับอีกประมาณ6 เดือนนะครับได้เรียกว่าผลผลิตนะครับได้ออกจัดจำหน่ายตามท้องตลาดนะครับ
ครับ FC
นะครับ FC ของเรานะครับ
นี่ปุ๋ย
พี่ ทำไม พูดลากลิ้นจังเลยเพิ่งตื่นบ่ ฮะ
โดนมันเยอะ
โดนมาเยอะเหรอโดนอะไรมา
แล้วเขา
เราเข้าบ่นี่
ดูสิ
เขาให้งดเหล้าเข้าพรรษา
ตีไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ฮะ
อย่าเอา
พี่มีเมียยังนี่
ยัง
ยังบ่